โลกของวรรณกรรม เปรียบเสมือนหน้าต่างที่เปิดโอกาสให้เราได้เห็นประสบการณ์ของมนุษย์ ส่งเสริมการคิดเชิงวิจารณ์ กระตุ้นให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่อ่าน แต่สำหรับนักเรียนบางคน ตัวหนังสือมากมายอาจเป็นกำแพงกั้นพวกเขาไว้ ทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างแท้จริง แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเรื่องราวที่ซับซ้อนกลายเป็นภาพที่มีชีวิต และนี่คือ GraphiLit นวัตกรรมที่เปลี่ยนวรรณกรรมเป็น Graphic Novel เพื่อให้การอ่านสนุกและเข้าถึงง่ายขึ้น โดยนักเรียนสามารถเห็นฉาก ตัวละคร และอารมณ์ของเรื่องได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้พวกเขาเข้าใจเนื้อหาโดยไม่ต้องจมอยู่กับตัวหนังสือที่ยากเกินไป เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างนวัตกรรมนี้กันนะคะ อันดับแรก คุณครูต้องเริ่มจากเลือกวรรณกรรมที่มีเนื้อหาน่าสนใจ และเหมาะกับระดับการเรียนรู้ของนักเรียนก่อน จากนั้นเราจะเปลี่ยนรูปแบบเนื้อหาที่เป็นตัวหนังสือร้อยเรียงกันยาวๆเป็น Graphic Novel ด้วย ChatGPT ในขั้นตอนนี้ ChatGPT เป็น เอ ไอ ที่จะช่วยย่อยเนื้อหา เพียงแค่เราป้อน prompt หรือคำสั่งลงไป เราก็สามารถโยนเนื้อเรื่องลงไปก่อน แล้วป้อน prompt ให้ครอบคลุมกับสิ่งที่เราต้องการ ตัวอย่างนะคะ prompt ที่ป้อนลงไปคือ ให้เปลี่ยนเรื่องสั้นนี้เป็นแบบร่างของ Graphic Novel จำนวน สิบ หน้า โดย หนึ่ง หน้ามีการ์ตูน สี่ ช่อง พร้อม dialogue ของทุกตัวละครในเรื่องนี้ ทีนี้เราก็จะได้บทแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาด้วยนะคะ ถัดไปก็มาสร้างภาพกัน เราใช้ เอ ไอ Comic Factory แค่ป้อน prompt ให้รายละเอียดครอบคลุมกับลักษณะของตัวละคร เลือกลายเส้นการ์ตูน ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายแบบ เช่น แบบมังงะ แบบอเมริกัน แบบอียิปต์ แล้ว เอ ไอ ก็สร้างภาพให้เราอัตโนมัติ ในส่วนของงานภาพเราสามารถใช้ Copilot ก็ได้เช่นกันนะคะ เมื่อภาพพร้อมแล้วก็มาจัดหน้าสวยๆกัน ซึ่งจะใช้ Canva เนื่องจากใช้งานง่าย และมีแบบสวยๆเยอะมาก หรือเราจะสร้างเทมเพลตตามที่เราอยากออกแบบเองก็ได้นะคะ จากนั้นก็อัปโหลดรูปที่เราใช้ เอ ไอ Generate ใส่ลงไปในทุกช่อง พร้อมข้อความที่เราดัดแปลงใน ChatGPT สุดท้ายเราจะนำทั้งหมดมารวมกันใน Book Creator กลายเป็นหนังสือดิจิทัล จากวรรณกรรมที่อ่านยากกลายเป็น Graphic Novel ที่เข้าใจง่าย นักเรียนมีความสุขกับการอ่านมากขึ้น เข้าใจเนื้อหาดีขึ้น และที่สำคัญ พวกเขาเริ่มรักการอ่าน ผลงานนี้คว้ารางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศจากโครงการประกวดนวัตกรรมการสอนการอ่านของ Thailand Extensive Reading Association และเปิดโอกาสให้ดิฉันได้นำเสนอนวัตกรรมในงานสัมมนานานาชาติ Thailand TESOL International Conference สองพันยี่สิบห้า นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ถ่ายทอดแนวคิดนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา